ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมากจากพุทธศาสนา นั่นคือปฏิจจสมุปบาทค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คือถ้าให้พูดง่าย ๆนะคะ มันเป็นกระบวนการที่สิ่งต่างๆ นี้มันเกิดขึ้นต่อเนื่องกันเป็นทอดๆนะคะ คล้ายๆโดมิโน
ใช่ครับ
ซึ่งผลสุดท้ายเนี่ยก็นำไปสู่ความทุกข์ที่เราๆท่านๆ ก็คงรู้จักกันดี
ครับผม
เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ก็จะพาไปดูว่าสายใยแห่งเหตุปัจจัยนี้มันทำงานยังไง โดยเฉพาะตามหลักอริยสัจสี่นะคะ เป้าหมายก็คืออยากให้เข้าใจที่มาที่ไปของทุกข์ แล้วก็มองเห็นทางออกจากวงจรนี้กันค่ะ
ครับ คือหัวใจหลักเลยนะครับ ความทุกข์เนี่ย มันไม่ได้อยู่ๆก็โผล่มาเฉยๆนะครับ แต่มันมีที่มาที่ไป มีเหตุปัจจัยส่งต่อกันมาเป็นลูกโซ่เลย
อ๋อ ค่ะ
จุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆเลยก็คือ อวิชชาครับ หรือความไม่รู้จริงในธรรมชาติของสิ่งต่างๆ
ความไม่รู้
ครับ
พอไม่รู้เนี่ยก็เกิดการปรุงแต่งขึ้น หรือที่เรียกว่าสังขาร ซึ่งก็จะนำไปสู่การรับรู้คือวิญญาณ
จากนั้นก็เกิดนามรูป ซึ่งก็คือส่วนของกายกับใจเรานี่แหละ ครับ แล้วก็ไปที่สลายตนะ
สลายตนะนี่คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ช่องทางรับรู้ทั้ง 6 ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับอายตนะ6นั่นเอง พอมีช่องทางรับรู้แล้วเนี่ย
ก็ต้องมีการกระทบหรือผัสสะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พอผัสสะเกิดก็ตามมาด้วยเวทนา คือความรู้สึกต่าง
สุขทุกข์หรือว่าเฉยๆ
ๆ ครับผม ตรงนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าจากเวทนานี่แหละที่มันมักจะกระโดดไปสู่ตัณหา
ตัณหา ความอยาก
ความทะยานอยาก ความอยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นนะครับ
อ๋อ ค่ะ
และตัณหานี้เองที่เป็นเหมือนเชื้อเพลิง ให้เกิดอุปาทาน
อุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่น
ใช่ครับ ความยึดมั่นซึ่งสำคัญมากๆ มี 4 แบบหลักๆ เลยคือยึดในกามคุณ ในความเห็นผิดๆ ในข้อปฏิบัติที่อาจจะไม่ถูกต้องหรือว่างมงาย
ค่ะ
และที่สำคัญมากๆ เลยคือยึดมั่นในความเป็นตัวตนของเรา
อือหือ ยึดว่านี่คือฉัน นี่ของฉัน
ประมาณนั้นเลยครับ พอมีความยึดมั่นเหนียวแน่นแบบนี้ มันก็สร้างภพ
ภพหมายถึง
ภาวะความเป็นไปในวัฏสงสารนะครับ เป็นกามภพ รูปภพ อรูปภพ แล้วก็นำไปสู่ชาติ คือการเกิด
การเกิดการปรากฏตัวขึ้นมา
ใช่ครับ การปรากฏของขันธ์ การได้อายตนะมาในภพภูมิต่าง
แล้วปลายทางของชาติหรือการเกิดก็คือสิ่งที่เราหนีไม่พ้น ชรามรณะ
ๆ ถูกต้องครับ ความแก่ ความเสื่อม การแตกสลาย ความตาย
พร้อมกับกองทุกข์ทางใจทั้งหลาย โสกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาส ที่เอกสารระบุไว้ โอ้โห มันเป็นสายโซ่ที่แบบว่า ดูซับซ้อนแต่ก็สมเหตุสมผลมากๆเลยนะคะ
ครับผม และความน่าทึ่งของกระบวนการนี้ อยู่ที่หลักการสำคัญที่ทำงานอยู่เบื้องหลังทุกข้อต่อเลยครับ
หลักการอะไรคะ
คือหลักที่ว่า เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี หรือพูดอีกอย่างคือ เพราะปัจจัยนี้เกิด ผลนี้จึงเกิด อย่างที่เราไล่เรียงกันมาเมื่อกี้
อ๋อ อย่างเช่น เพราะมีอุปาทานคือความยึดมั่น จึงมีภพคือความเป็นไป อย่างนี้เหรอคะ
ใช่เลยครับ และในทางกลับกันมันก็ทำงานในขาดับเหมือนกัน คือเมื่อสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงดับ
อ๋อ
หมายความว่า ถ้าเราดับเหตุได้ ผลมันก็ดับตามไปด้วย อย่างเช่น ความดับไม่เหลือแห่งภพย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน มันเป็นนกลไกธรรมชาติของมันเลยครับ
โห งั้นถ้ากลไกมันเป็นแบบนี้ แสดงว่ามันก็ต้องมีสวิตช์ปิด หรือว่ามีทางออกจากวงจรนี้สิคะ
มีแน่นอนครับ และทางออกที่เอกสารเน้นย้ำมากๆสำหรับทุกขั้นตอนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดับความยึดมั่น อุปทาน การดับภพหรือย้อนไปดับถึงต้นตอคืออวิชชาเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเส้นทางเดียวกันเลย นั่นคืออริยมรรคมีองค์ 8 ครับ
มรรคแปดอันประเสริฐที่เราคุ้นเคยกัน
ใช่ครับ ที่ประกอบด้วย สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดจาชอบ สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะ ความภาคเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ และสัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ
อืม
นี่คือเครื่องมือในการตัดวงจรนี้ครับผม
หมายความว่าการลงมือปฏิบัติตามมรรคแปดนี่แหละ คือกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจแล้วก็ดับเหตุแห่งทุกข์ในแต่ละข้อต่อไป
ใช่ครับ การรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมที่เป็นเหตุปัจจัย รู้ว่าอะไรคือเหตุ อะไรคือผล อะไรคือความดับของมัน และรู้หนทางปฏิบัติเพื่อให้ถึงความดับของปัจจัยเหล่านั้น
ค่ะ
นี่แหละครับที่ทำให้บุคคลคนหนึ่ง กลายเป็นอริยสาวกตามที่เอกสารกล่าวไว้
อริยสาวก
ครับ คือเป็นผู้มีความเห็นถูกต้องหรือสัมมาทิฏฐิ มองเห็นสัจธรรม เข้าถึงกระแสธรรม และที่สำคัญคือไปยืนอยู่เรียกว่าจรดประตูแห่งความเป็นอมตะหรือนิพพาน
นิพพานคือภาวะที่ไม่มีเชื้อแห่งทุกข์เหลืออยู่แล้ว
ถูกต้องครับผม
ถ้าให้สรุปสั้นๆ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะคะ เอกสารชุดนี้ก็ฉายภาพให้เห็นว่า ความทุกข์ต่างๆ นานาที่เราเผชิญอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความแก่ ความตาย ความเศร้าโศก ความกังวลต่างๆ
ครับ
มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มันเป็นผลพวงมาจากกระบวนการเหตุปัจจัยที่เกี่ยวโยงกันเป็นทอดๆ ที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทนี่เอง โดยมีอวิชชาหรือความไม่รู้เป็นจุดสตาร์ท
ใช่เลยครับ แต่ข่าวดีก็คือ มันไม่ได้เป็นวงจรปิดตายแบบไม่มีทางออกนะ
ค่ะ ยังมีทางออก
ครับ เรามีทางออกจากลูปนี้อย่างชัดเจน นั่นก็คือการฝึกฝน การเจริญอริยมรรคมีองค์ 8 นี่เองครับ
อืม
ทีนี้สิ่งที่น่าจะลองนำไปใคร่ครวญต่อ อาจจะไม่ใช่แค่การมองภาพรวมกว้างๆอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่อาจจะลองสังเกตดูว่า หลักการสิ่งนี้มี เพราะสิ่งนี้มี และสิ่งนี้ดับ เพราะสิ่งนี้ดับเนี่ย มันทำงานยังไงในชีวิตประจำวันของเราจริง
สังเกตในชีวิตเราเลย
ๆ ครับ โดยเฉพาะในแง่มุมของอุปาทาน หรือความยึดมั่นถือมั่น ลองดูว่าการที่เรายึดติดกับบางสิ่งบางอย่าง หรือแม้แต่ยึดมั่นในความเป็นเรา ตัวตนของเราเนี่ย มันส่งผลต่อเนื่องให้เกิดอะไรตามมาในใจเราบ้าง
อ๋อ ให้ลองจับความรู้สึกความคิดที่มันต่อเนื่องกันไป
ใช่ครับ การเห็นกลไกเล็ก ๆ นี้ในตัวเอง อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าใจภาพใหญ่ทั้งหมดก็ได้นะครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ เป็นการบ้านให้ไปลองสังเกตตัวเองกันดูนะคะวันนี้